งันเฮือนดี งานศพคนอีสานที่ไม่โศกเศร้าจัดเต็มความม่วนกุ๊บพร้อมสีสันแสนสดใสไม่ต้องใส่ชุดดำ ภาพ จิตรกรรมพิธีเคลื่อนศพในวัดมหาสมณารามราชวรวิหารหรือวัดเขาวัง เมื่อพูดถึง งานศพ หลายคนคงนึกถึงบรรยากาศอันอึมอขรึม โศกเศร้าเต็มไปด้วยผู้คนในชุดดำทว่าหากย้อนไปในแถบอีสานสมัยก่อน งานศพ หรือที่เรียกว่า งันเฮือนดี กลับเป็นอีเวนท์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน จัดเต็มแสงสีเสียงให้หญิงชายน้อยใหญ่มาสุขสำราญ ทั้งยังอนุญาตให้แต่งตัวสีฉูดฉาดแบบไม่ต้องแคร์ใคร ภาพ ชาวอีสานภาพถ่ายเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า งันเฮือนดี งันเฮือนดี เป็นคำที่กล่าวแทนงานศพของคนอีสานสมัยก่อน งานในที่นี้หมายถึงงานฉลองที่สนุกสนานไม่ใช่งานอาชีพในชีวิตประจำวัน เช่นหุงข้าว ทำไร่นาส่วนเฮือนดีแปลว่าเรือนผีผสมกันแล้วก็จะได้ความหมายโดยรวมว่า งานเฉลิมฉลองอันเต็มไปด้วยความสนุกสนานผ่านการละเล่นอันอึกทึกครึกโครม ในบ้านที่มีคนตาย ความสนุกสนานที่ว่ามีตั้งแต่การเล่านิทานโดยอ่านจากหนังสือผูกใบลานเป็นทำนอง ดีดสีตีเป่าร้องรำทำเพลง ขับกาบกลอนรวมถึงโต้ตอบเพลงกันไปมาดังปรากฏในเรื่องสังทองว่า ฝูงเคยเล่นตีตะโพนพิณพาทย์ ขับแข่งฮ้องโคลงฟ้ากาบสาร แม้กระทั่งในเอกสาร ลัทธิธรรมเนียมต่างๆภาคที่ สิบแปด ตอนที่ สาม ว่าด้วยประเพณีของชนชาวมณฑลอีสาน โดยพระโพธิวงศาจารย์ ติดโสอ้วน ยังปรากฏบรรยากาศอันครึกครื้นภายในชุมชน และการร่วมมือร่วมใจเพื่อจัด งานเฮือนดี อีกด้วย
เก้าโมงครับ
ที่บ้านของผู้ตายนั้นตั้งแต่วันที่ตายไป ตอนกลางคืนมีผู้คนที่รู้จักรักใคร่และวงศาคณาญาติ พร้อมทั้งเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงมางานกันเรียกว่างานเรือนดี คือคนมาประชุมช่วยพร้อมกัน
เข้าใจ
หญิงสาวชายหนุ่มก็มาพูดหยอกเย้ากันในงานนี้ ผู้ที่เป่าแคนเป็นก็เอาแคนมาเป่าเล่นหมอลำ พวกที่อ่านหนังสือเป็นก็หาหนังสือเรื่องคำกลอนโบราณมาอ่าน เช่นเรื่องสังสินชัยเรื่องการะเกดเหล่านี้เป็นต้น แอและมีการเล่นอีกหลายอย่างเช่นหมากหาบ หมากแยก เสือกินหมู เสือกินวัว หมากเกิ้งตะเวน เสือตกถัง หมากแก้งขี้ช้าง ทอดไม้ พวกของเล่นเหล่านี้มีชอบเล่นอยู่ในพวกหญิงสาวชายหนุ่ม ถ้าใครแพ้ชนะกันมักมีทุบตีหยอกเย้ากันในหมู่คณะหญิงสาวชายหนุ่ม ถ้าคนที่มีอายุแล้วหันไปฟังหนังสือที่เขาอ่าน การงันเรือนดีชนิดนี้นับตั้งแต่วันที่ตายไป บางทีมีจนถึงวันนำศพไปเผาหรือฝัง ถ้าเป็นผู้ที่ตระกูลเชื้อพระวงศ์มีบรรดาศักดิ์ อย่างมากงานกันตั้งแต่เดือนอย่างน้อยก็สามวันห้าวันเจ็ดวันตามฐานานุรูปของคนพื้นเมืองเมื่อนำศพไปเผาหรือฝังเสร็จแล้ว กลับมาต้องทำบุญเรือนสวดมนต์เย็นสามวันรุ่งขึ้นฉันเช้า ในระหว่างสามวันที่สวดมนต์นั้นมีงานเรือนดีเหมือนกัน นอกจากความคึกคักที่เต็มไปด้วยการละเล่นมากมายแล้ว เครื่องแต่งกายของผู้คนในงานยังเต็มไปด้วยสีฉูดฉาด ไร้สีดำทมิฬอย่างที่เราพบเจอในปัจจุบัน กิจกรรมและวัฒนธรรมทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะคนอีสานมีความเชื่อเรื่อง ขวัญ ซึ่งการสร้างความครื้นเครงอาจทำให้ขวัญของคนที่ลาลับกลับเข้าร่าง อีกนัยหนึ่งอาจเป็นกุศโลบายให้ญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดไม่ทุกข์เศร้าเมื่อเห็นคนที่รักตายไป งันเฮือนดีหรืองานศพที่เต็มไปด้วยความบันเทิงใจ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนอีสานอย่างเต็มรูปแบบ ก่อนที่ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม รัฐบาลสยามจะประกาศให้ข้าราชการงดหาความเพลิดเพลินในงานศพ ทำให้การละเล่นหรือความบันเทิงในงานศพค่อยๆหายไปรวมถึงหลังปี สองพันห้าร้อย การแต่งตัวด้วยสีสดใสก็กลายมาเป็นชุดสีดำ เนื่องจากอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตก คนในยุคนี้จึงคุ้นชินกับความโศกเศร้าและสีดำ เมื่อเอ่ยถึงงานจากลาของใครสักคน คนพูดภาษาอีสานทั่วไปตำข้าวปุ้นด้วยครกมอง ครกกระเดื่อง